ตัวนี้เข้ามาอีกแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลดโหดเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เน้นใหญ่
ตัวนี้เน้นใหญ่เน้นใหญ่
เน้นใหญ่ให้เยอะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะเอ ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ ตัวนี้เน้นใหญ่เหมือนกัน
เลนินเรนินนี่เลนิน
ปลายแหลกนะคะ อะไรเลนิน
นี่เรนินพาเลนิน
อ๋อ ลีนินลูกค้า ลีนินขาผูกนะ ตัวนี้นะ เน้นใหญ่นะคะลูกค้า เน้นสาวอวบนะ ใครแบบว่าไม่เล่นป้ายกีก้าเล่นป้ายเชอรี่ได้เอาจริงๆก็คือผ้าเดียวกัน
ลายพราง เลนินนะลายพาเลนิน
งานผ้าเหมือนกันนะคะ เอวยืดเอวปกติมีหมดนะคะลูกค้า
ลี่นี่ลี่
อ่ะ ดี อันนี้เฟดกอรี่นะคะลูกค้า
โอคาโก้
เน้นสาวอวบนะลูกค้า ตัวนี้เน้นสาวอวบนะคะ เน้นสาวอวบมีไซส์เล็กไปบ้างนิดหน่อย คอตตอนลินินเหมือนกันจ้ะ
นี่
สวยความยาวเลยเข่าสี่ห้าส่วนลงไปนะคะหกส่วนเจ็ดส่วนนะคะลูกค้า
นี่พาเลนินอีกแล้ว
ลินินเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ลินินดำลูกค้าเป็นลินินผสมก็มีลินินแท้ก็มี แล้วมันก็คือไม่สั้นมากนะคะ
พอดีพอดี
ป้ายลินินป้ายเชอรี่ป้ายกีก้าก็คืองานจะคล้ายๆกัน ก็คือลักษณะยาวแบบว่าหกส่วนเจ็ดส่วนลงมาเลย ไม่สั้นมากนะคะ ใครชอบสไตล์แบบไม่สั้นมาก
นี่ประมาณนี้เลย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุภาพนะคะลูกค้า
ไม่มาก
เนี่ย เลยมันมันคือสี่ห้าส่วนหกส่วนลงไปเลยค่ะสำหรับตัวนี้
เลนินอีกแล้ว
นะลูกค้า สวยตัวนี้เพิ่งมานะคะเพิ่งลงเลย
นี่ สภาพไม่ต้องพูดถึง
เน้นใหญ่ค่ะ เน้นใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
นี่สภาพคาโบ คาโบ
นี่คือเล็กสุดของเขาแล้ว อาจจะมีเล็กปนไปบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เน้นใหญ่อยู่แล้ว
นี่
ใครรับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะพี่ ตัวนี้เป็นป้ายเชอรี่ค่ะเออขยับให้
เลนิน
เออลีนิน
เลนินแท้
ปนลีนินปนคอตตอนเหมือนกันนะคะ ป้ายเขียนว่า อาร์ อี อี เป็นแร็กนะคะ ลูกค้าส่งฟรีลูกรีวิวอยู่แล้วค่ะพี่
สภาพไม่มากลูกค้าดูดิคาวโบ
วันนี้ทัน
นี่คาวโบ
ลูกค้าเอากระสอบใหม่นี้นะคะ ใครเอาลูกรีวิวก็ส่งฟรีจ้ะ ปกติของร้านหนูอยู่แล้วนะ
อ่า
ขายมาห้าปีหกปีก็ลูกรีวิวหนูส่งฟรี
รีวิวส่งฟรี
แต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ต้องห่วง
บางวันก็จับโปรส่งฟรีก็มี
เนี่ย มันยาวนะพี่นะ หนูแทบจะหาแบบสามส่วนไม่มีเลยนี่ขนาดใส่แบบเอวสูงแล้วนะ
เลนินอีกแล้ว
ยาวเลย
อ๋อเลนิน
ใส่แบบเอวสูงแล้วนะ สั้นๆคือยังไม่เจอเอาหนูบอกเลย
เลนินอีกแล้วพาเลนินอีกแล้ว แล้วเอวพอดีพอดีเลย
ลูกค้าบอกลีนินจริงปะวะ
จริงโอ้
เอ อ โกหกไปก็เท่านั้น
โอ้โหไปเท่านั้นเนี่ย ของแท้
เนี่ย ความยาวคือยาวลงมาเลยไม่ต้องห่วงเน้นอวบเน้นใหญ่นะคะใครหาแบบสาวอวบก็คือตัวนี้แหละอาจจะมีตัวเล็กบ้างไปนิดหน่อยมันคือ cotton ลินินเหมือนกับกีก้านะคะ
ขาวมาก ไม่มาก
ผ้าลินินก็จะประมาณนี้ลินินร้อยลินินผสมก็แล้วแต่ นะคะแล้วแต่ผ้าเลย โอ้ยเอาลูกค้าไม่เห็นผ้า
สภาพใหม่มากเลยครับลูกค้า
อันนี้คือของเพิ่งลงนะอันนี้คือผ้าลินินเนาะลินินก็จะเป็นตารางตารางรูๆอ่ะประมาณนี้ นี่ก็คืองานลินินค่ะ
เวลาเจไอ เราก็เดินไปมา
อ่ะประมาณนี้ เป็น cotton ลินินนะคะลูกค้านี่คือเนี่ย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 คือเล็กของเขาละ
นี่ นี่เล็กของเขาแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่คือเล็กจะปนเล็กบ้างเล็กน้อยผู้หญิงใส่ได้เอาจริงๆผู้ชายก็แอบไปใส่นะลูกน้องหนูก็ใส่
นี่ นี่ไงที่ครับ
หกเจ็ดส่วนห้าส่วนหกเจ็ดส่วนเลยสามส่วนเท่าเข่าอะหนูว่าไม่มี ขนาดหนูที่ทาบเอวสูงนะ ยังแบบหน้าแข้งเลยนะคะ
เห็นปะ เห็นปะเห็น
ความยาวประมาณหน้าแข้งมึงถามใครวะเห็นไหมเห็นไหม
ถามลูกค้าเห็นไหม
ถามใครวะ
เลนินเยอะมากลูกค้าเนี่ยโอ้ดูเลนินอีกแล้วเนี่ย
เขาตอบเหรอ อืม
เยอะมาก
จะมีแบบผ้ายืดบ้างนะคะผ้าสเปนเน็กบ้างส่วนใหญ่จะเป็น
สวยสวยมาก
cotton ลินินค่ะ
กีกากับเชอรี่นี่สวยจริง
กีก้ากับเชอรี่ป้ายพี่ป้ายน้องกาสลองซองปีกนะลูกค้านะ
บอกเลย เอาไปไม่ผิดหวังอ่ะ
ป้ายกาสลองกับซองปีก
อันนี้ก็เลนินนะพี่
อืมลินินเขียว นะใส่แล้วดูแบบภูมิฐานค่ะลูกค้า
สวยมากนะมันพูดจริงอ่ะ
เนี่ยแทบจะเป็นขายาวแล้วอันนี้จะแบบใส่แล้วเต๋อๆนิดนึง จะประมาณแบบ ตาตุ่ม
นี่
เนี่ยยาวมากยาวน้อยนะคะ
ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ก็มี
สี่ห้าส่วนรุ่นนี้คือไม่สั้น
พอดีพอดี
สี่ห้าหกส่วนเจ็ดส่วนเอางี้เลยดีกว่า
โอ้เลนินออกเยอะมากนี่
ลินินเยอะ cotton เยอะอันนี้ก็ลินินเป็นลินินเขียวอะไรไม่รู้ เขียวแบบเขียวเตยๆอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
เขียวเขียว อ่อนอ่อนเขียวอ่อน
เขียวเตยๆมีทั้งเอวยืดเอวปกตินะคะ
นี่
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวส่งฟรีลูกใหม่มีค่ะลูกค้ามารับได้จัดส่งได้ทั่วประเทศ
ลี่อ๋อลี่ นี่ลี่
ลูกค้าแบรนด์ยังไม่ต้องดูลูกค้าดูทรงดูสีดูลายดูเนื้อผ้าก่อนว่ามันออกประมาณไหนนะคะยาวเลยออกความยาวก็คือประมาณยาวเลยส่วนใหญ่ก็คือสี่ห้าหกส่วนลงไปเลย
ประมาณนี้ส่วนส่วนใหญ่ประมาณนี้อ่า
เลยเข่าแน่นอน แล้วก็ติดสาวอวบนะคะใครหาแบบต่างจังหวัดขอดูสะโพกใหญ่หน่อยค่ะอย่างเงี้ย
จัดไปเลยเชอรี่
เออเอารุ่นนี้ เอารุ่นนี้น้องไม่บอกว่าเป็นกระสอบ oversize แต่จะใช้คำพูดว่าติดใหญ่เยอะเพราะมันอาจจะมีปนเล็กบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เยอะ อันนี้ cotton มั้ง ใส่สบายๆขายง่ายๆนะคะลูกค้าต้นทุนก็คือ
อันนี้เลนินเลนินขาว
สิบกว่าบาทต้นๆเองนะคะเนี่ยเนี่ยนี่คือไซส์เล็ก นี่คือไซส์เล็กของเขาละเนี่ยก็คือใหญ่กว่าน้องอีก ก็ยังยาวอยู่ดี เนี่ยนี่คืออาจจะติดเล็กบ้างเห็นไหมคะมันอาจจะมีบ้างปนไปบ้างไม่เยอะแต่คือส่วนใหญ่ก็คืออวบค่ะ
อวบเยอะมาก
ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ย
เนี่ย ผ้าลินินเนี่ยเยอะๆ
ผ้าลินินเยอะลูกค้า
เห็นป่ะพี่เห็นป่ะ
เสื้อขาวเหรอคะพี่เสื้อขาวไปหมดแล้วนะคะสำหรับขาวแคนาดามีลูกค้าเหมาแล้วนะคะ ขาวแคนาดาตัดต้องตัดสินใจเร็วหน่อยนะคะพี่เพราะขาวแคนาดาลูกค้าเหมาหมดแล้ว
โอ้อีกแล้วเลนินอีกแล้ว
คือหลายๆงานที่บางทีของมาแล้วหนูไม่จำเป็นต้องรีวิวเลยเพราะว่า ขายขายไม่ไม่ขายไม่พอขาย
ไม่พอขาย
ไม่พอขายบอกตรงๆเลย
แต่วันนี้อยากโชว์ให้ลูกค้าดูไง
ส่วนใหญ่หนูขายเหมาจะเยอะนะลูกค้าหน้าร้านที่เขาแบบเหมาเฮ้ยลูกค้าขาอันนี้เป็น
อ่า
ผ้าไหมค่ะ
เลนินชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มาหนึ่งตัว ส่วนใหญ่หนูจะขายเหมาลูกค้าเยอะขายแบบลูกค้าเหมาคันอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะทุกวัน เราจะมีส่งลูกค้าเหมาคันทุกวัน เนี่ยคือความยาวขอโทษนะลูกค้าหนูขออนุญาตยกขานิดนึงความยาวมันจะประมาณนี้เลยนะแข้งขึ้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยเขาจะออกยาวเยอะ
นี่ก็
ขนาดหนูท่าแบบเลยสะดืออีกนะเนี่ย
นี่เลนินอีกแล้ว
อืม
โอ้เลนินไม่ต้องพูดถึง
ตัวนี้ ซี เค ปนแบรนด์อยู่นะนะลูกค้า
อันนี้เก็บ
ปนแบรนด์อยู่แล้ว แบรนด์นี่ช่างมันก่อนเลย
ไอโอไอ
เนี่ยคือสั้นของเขานี่คือสั้นแล้วพี่ สั้นคือแค่นี้จริงๆยังไงก็เลยเข่าคุมเข่า
สามสิบ
คือถ้าพี่ไม่ใช่ขายาวมากๆหนูก็ว่าก็คุมเข่า
อย่างนี้ทำงานสบายสั่นๆอย่างนี้ทำงานสบาย
ใส่อย่างเงี้ยลูกค้าไปทำบุญงานลาดงานหลวงนะคะ ใส่แบบโอ๊ยสวัสดีค่ะคุณครูค่ะมารับเป็นผู้ปกครองมารับลูกมารับหลาน
อ่า
ไม่ร้อน
โอนาวี
ขายง่ายนะลูกค้าวัดไซส์ยิงป้ายนี่ขายลงตลาดหนูเห็นนะขั้นต่ำตัวละห้าสิบแปดสิบกันนะคะ ในขณะที่พี่ซื้ออย่างนี้ไปต้นทุนประมาณสิบสองบาทสิบสามบาทต่อตัวเดี๋ยวนะถึงปะวะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
เออวะถึงวะ
ประมาณสิบประมาณนี่แหละสิบสองบาทสิบสามบาท
กลมๆเลย ตีให้กลมๆเลยประมาณสิบสามบาทสิบสอง สิบสามบาทต่อตัวเนาะประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละ
ลูกค้าดูไปเรื่อยๆเลยจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้า ใหญ่มากได้น้อยใหญ่ใหญ่น้อยได้มากเออประมาณนี้ ปนแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้านะผ้าสวยนะคะ
อืม
เนี่ยหนูว่าลีนินเขาก็เยอะเหมือนกันนะ
เลนินเยอะมาก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เฮ้ย
จริงเมื่อกี้ ฝักมาตั้งลินินทั้งนั้นเลย
อือหือ
ของจริง เนี่ยใส่เล็ก <laughs> นิดเดียว
ไม่รูดซิปให้หน่อยเลยโป๊
โอ้ยขาดไอ้คุลอต
ใช่อ๋อมีขาตรงด้วยมีขากุหลอดด้วยมีหมดนะลูกค้าแล้วแต่แบบสไตล์
อ่าคุลอตก็มา
ประมาณไหน ป้ายเชอรี่กาสลองกับซองปีกนะลูกค้างานเหมือนกันเลย
เลนินอีกแล้วเนี่ย
เขาเป็นพี่น้องกันกาสลองซองปีกมากๆ
เนี่ยชอบทรายอย่างนี้
บางคนก็ชอบแบบแนวคาโก้บางคนก็ไม่ชอบนะลูกค้าออกหลากหลายค่ะแนวคูลอต
คาโก้อันนี้คาโก้
เนี่ยแนวสไตล์คูลอตอย่างเงี้ยน่ารัก คือใส่แบบแค่จะเป็นขายาวแต่ไม่ยาว
นี่เลนินเยอะ
มันคือห้าหกส่วนอย่างเงี้ย เจ็ดส่วนอย่างเงี้ย ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเนาะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้ากระสอบ สี่สิบห้า กิโลนะคะ กระสอบ สี่สิบห้า โอ้ยลินินชมพู ไปใส่ไปเล่นสงกรานต์ลินินชมพู
โอ้โหเลนินชมพูอ่ะอ่ะ
ลินินชมพูอาฟ้ามาสู้ป่ะ
คู่กัน
เอ
สู้อ่ะ
อ
ฟ้าสดใสเลย
ภูมิใจ คาโก้
สีไฟ
เน้นอวบนะคะ ลูกค้าตัวนี้เน้นอวบนะ ออกใหญ่เยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเน้นสาวอวบ อาจจะมีติดเล็กบ้างนิดหน่อย
สภาพ
เฮ้ยลินินแดง
เลนินแดงนี่ โอ้โห
สู้กับลินินดำ
นี่ดำกับแดง โอ้โหเลนินเยอะจริง
นะคะความยาว ยี่สิบหก บวก อันนี้คือ สิบสาม คือ เอว เอว ยี่สิบหก ใช่ไหม
แต่สภาพไม่ต้องพูดถึงฮะสภาพโอ้โห
กาสลองสองปีบกับกีก้า ใครชอบกีก้าเล่นเชอรี่ได้เลยค่ะ งานเดียวกันราคาเดียวกัน ไซส์ขนาดเดียวกัน
เลนิน เลนินสีฟ้า
ไปรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันได้เห็นทุกตัว
เห็นทุกตัวอยู่แล้วโชว์โชว์
โชว์หมดไม่มีกั๊ก
อยากโชว์ครับผม
สายอวดป้ายอยู่สายหนออ้าวป้ายเชอรี่ ป้ายพี่ป้ายน้องนะคะ กาสรองสองปีบอ้าวยังไม่หมดเว้ย
อ่ายังเหลือสองตัวสุดท้ายนี่
อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย
อ่ะ
บาทความยาวเลยเข่าลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ติดใหญ่เยอะ ใครรับลูกรีวิวหรือลูกใหม่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขอบคุณค่ะ
คนดูเยอะ